หน้าสวยแต่งูยังต้องกลัว นกชนิดนี้ก็คือนกเลขานุการหรือ secretary bird จัดอยู่ในประเภทนกล่าเหยื่อเช่นเดียวกับแร้ง อินทรีและก็เหยี่ยว มีถิ่นกำเนิดในประเทศแอฟริกานะครับ เป็นนกขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง โดยมีน้ำหนักถึง สี่ กิโลเลยทีเดียว เมื่อกางปีกจะกางได้ถึง สอง เมตร ลักษณะเด่นก็คือขนหลังหัวที่เป็นซี่ๆ เห็นได้ชัดเจน ซึ่งในประเทศตะวันตกนะครับ มีการนำมาทำปากกา หรือเอามาทัดหูนะครับ ในสมัยนั้น เป็นนกที่วิ่งและหากินตามพื้น มากกว่าที่จะบินนะครับ แต่มันยังสามารถบินได้เป็นอย่างดี เช่นเดียวกับนกนักล่าอื่นๆ มีขายาว กล้ามขาเนี่ยจะแข็งมากนะครับ แล้วก็มีพละกำลังในการที่จะใช้ในการเตะเหยื่อนะครับ หรือเตะเข้าไปในพุ่มไม้เพื่อให้เหยื่อเนี่ยหนีออกมาแล้วก็จะจับกินนะครับ เหยื่อก็จะเป็นพวกแมลงขนาดใหญ่ เช่นตั๊กแตน หนู งู โดยมันจะใช้ขาที่มีพละกำลังในการเตะเหยื่อหรือกระทืบลงไปบนตัวงูนะครับ ทำให้งูนั้นถึงกับเสียชีวิตเลย และไม่สามารถที่จะทำอันตรายให้กับนกเลขานุการนี้ได้เลย เพราะว่าขาเนี่ยจะแข็งมาก เมื่อเตะลงไปแล้วไม่ต้องบอกใครนะครับ ยิ่งกว่าบัวขาวซะอีกนะครับ แล้วก็จับงูกินเป็นอาหาร